นบกษัตราพระบารมีทวีวัฒน์ ภูพิพัฒน์ไทยทั่วล่าเกษมศรี ทุกหย่อมหญ้าเย็นด้วยพระบารมี ทั่วปัตภีแผ่นดินไทยได้ไพบูลย์ โครงการส่วนพระองค์ทรงก่อเกื้อ ประโยชน์เพื่อชนทั่วล่าประชาสุขศรี พระจริยวัตรงามสง่าพระจักรี พระภูมิทรงศักดิ์ศรีจักรีวงศ์ ถ้าสืบสารรักษามาต่อยอด ไทยอยู่รอดศาสนกาพระทรงศรี ถ้าทรงเริ่มจิตอาสาด้วยปราณี สร้างความดีด้วยหัวใจให้ปวงชน ขอก้มกราบองค์ราชาพระทรงยศ เกียรติปรากฏเกิกไกรทุกแห่งหน ถวายพระพรองค์ราชาภูวดล มิ่งมงคลไทยธรรมรงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก และคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง กรมการขนส่งทางบก